ค่ะตอนนี้นักเรียนทุกคนได้ดาวน์โหลดใบความรู้ที่ 5 ออกมาแล้วนะคะ เราจะไปดูตัวอย่างต่างๆในใบความรู้นี้นะคะ มีโจทย์ที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะคะ เริ่มจากตัวอย่างที่ 1 ก่อน กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับเศษ1ส่วน8ของ x กำลัง3จงหา f prime x นะคะ นักเรียนจำบทนิยามได้ไหมคะว่าบทนิยามของ f prime x หรือบทนิยามของอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เนี่ยว่ายังไงนะคะ ทวนกันนิดนึง บทนิยามบอกว่า f prime x จะมีค่าเท่ากับลิมิตของอะไรคะ ฟังก์ชัน f x บวก h ลบ f(x) หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นจากฟังก์ชันของเรา ก็คือ f(x) เท่ากับเศษ1ส่วน8 x กำลัง3นะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือ f(x บวก h ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า f(x บวก h ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ในเมื่อ f(x) เท่ากับเศษ1ส่วน8 x กำลัง3เพราะฉะนั้น f(x บวก h ตรงไหนมี x เราก็แทนด้วย x บวก h ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน8คูณด้วย x บวก h ทั้งหมดกำลัง3นั่นเองนะคะ จัดรูปหน่อยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้เราต้องเชื่อมโยงกับความรู้เรื่องผลบวกกำลัง3นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ1ส่วน8กระจายตรงนี้จะได้อะไรคะจำสูตรผลบวกกำลัง3ได้ไหมคะครูแอบทดตรงนี้นะคะ a บวก b ทั้งหมดกำลัง3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง3บวก 3ab กำลัง2บวก 3a กำลัง2 b บวก b กำลัง3ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็กระจาย x บวก h กำลัง3ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน8คูณด้วย x กำลัง3บวก 3x h กำลัง2บวก 3x กำลัง2 h แล้วก็บวกด้วย h ยกกำลัง3นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราจัดรูปตรงนี้เมื่อเราจัดรูปแล้ว มันก็จะทำให้การคำนวณของเราง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นจากนั้นเราก็ไปหา f prime x ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าจากบทนิยาม f prime x เท่ากับลิมิตของ f x บวก h ลบ f(x) หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ เราก็มาจัดการทำตามนิยามเลย เพราะฉะนั้น f prime x ก็จะเท่ากับลิมิตของ f(x) บวก h ซึ่งก็คือเศษ1ส่วน8 คูณด้วย x กำลัง3บวก 8x h กำลัง2บวก โทษนะคะ บวก3ค่ะ ไม่ใช่8 3x h กำลัง2บวก 3x กำลัง2 h บวก h กำลัง3นะคะ ลบด้วย fx fx ของเราคืออะไรคะ เศษ1ส่วน8 x กำลัง3จากนั้นหารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ ทำต่อไปค่ะ เราก็จะได้เท่ากับลิมิต ตรงนี้เราจะต้องจัดรูป เพราะฉะนั้นขั้นแรกครูจะดึง1ส่วน8ออกมานะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน8คูณด้วย x กำลัง3บวก 3x h กำลัง2บวก 3x กำลัง2 h บวก h กำลัง3แล้วลบอะไรคะ ลบ x กำลัง3นะคะ เราดึงตัวร่วมเศษ1ส่วน8ออกมา ข้างล่างหารด้วยอะไรคะ เหมือนเดิมก็คือหารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ จากนั้นจัดรูปต่อไปค่ะ เราจะได้ว่า ลิมิตของ นักเรียนดูในวงเล็บนะคะ x กำลัง3ลบ x กำลัง3เป็นยังไงคะ สามารถตัดกันได้หมดเลยนะคะ ก็จะเหลือเศษ1ส่วน8 8ตัวนี้เรามาเขียนข้างล่างได้นะคะ ก็จะเป็น 3x h กำลัง2บวก 3x กำลัง2 h บวก h กำลัง3หารด้วย h นะคะ หารด้วย 8h ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเอา8มาเขียนไว้ข้างล่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นหารด้วย 8h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ จากนั้นเรายังคงต้องจัดรูปต่อไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าที่เศษ มีตัวร่วมอยู่ก็คือ h นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดึงตัวร่วม h ออกมา เราก็จะได้เท่ากับลิมิตของ h คูณด้วย 3x h บวก 3x กำลัง2แล้วก็บวก h กำลัง2หารด้วย 8h นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้0จากตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่า h สามารถตัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ ลิมิตของ 3xh บวก 3x กำลัง2บวก h กำลัง2เมื่อ h เข้าใกล้0 ทำการแทนค่าลิมิตได้แล้วยังคะตอนนี้ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรานำ h เข้าใกล้0ตัวนี้นำ0ไปแทนที่ h นั่นเอง นะคะอย่าเผลอไปแทนที่ x นะคะตอนนี้เรากำลังหาลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้0เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ3คูณ x แล้วก็คูณ0 3x 0บวกด้วย 3x กำลัง2แล้วบวก0ยกกำลัง2นะคะ หารด้วย8นะคะ นักเรียนคะตรงนี้มีหาร8ด้วยนะคะ หารด้วย8ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ0บวก 3x กำลัง2บวก0นั่นก็คือ 3x กำลัง2ส่วน8นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า f prime x นะคะหรืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x มีค่าเท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน8นั่นเอง จากตัวอย่างที่1นะคะเราอาจจะเขียนได้โดยใช้สัญลักษณ์แบบอื่นนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ครูได้อธิบายไปแล้วว่าสัญลักษณ์ของอนุพันธ์เนี่ยเราสามารถเขียนได้หลายแบบนะคะเมื่อกี้เราใช้ว่า f prime x เท่ากับ 3x กำลัง2เพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนว่า dy by dx เท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน8ก็ได้หรืออาจจะใช้ y prime เท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน8หรือ dfx by dx เท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน8ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขียนได้หลายรูปแบบ เนื่องจากว่า f prime x ที่เราหามาเมื่อกี้เนี่ยมันคือลิมิตของฟังก์ชัน f(x) บวก h ลบ f(x) หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะซึ่งเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด x ใดๆนะคะเมื่อกี้ที่เราหาคืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด x ใดๆถามว่าถ้าเราอยากจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน x ที่จุด a ล่ะระบุเลยว่าเป็นจุด a นะคะทำอย่างไรดังนั้นสำหรับ a ใดๆที่อยู่ในโดเมนของ f อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด x เท่ากับ a ก็แค่แทนค่า x ด้วย a นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า f prime a ก็จะเท่ากับลิมิตของ a บวก h ลบ fa หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นการนำจุด a ไปแทนค่าที่ x นั่นเองนะคะ